คนเลาะฟ้า แดดบ่ายร้อนจัด แผดเผาพื้นดินแห้งแตกระแหง เสียงจิ้งหรีดในหญ้าคาแผ่วลง ราวกับยังกลัวบางสิ่งบางอย่างในความเงียบ แม่อ้อย หญิงชราวัยปลายหกสิบกำลังนั่งปูเสื่ออยู่หน้ากระท่อมหลังเก่า เธอแหงนหน้าขึ้นมองขอบฟ้าที่เริ่มแดงระเรื่อ เหมือนกับกำลังคะเนเวลาเพื่อเตรียมข้าวไว้ใส่บาตรพระธุดงค์หนุ่ม ที่เดินธุดงค์ผ่านแถวนี้มาได้สองสามวันแล้ว แม่อ้อยเคยเห็นพระธุดงค์มาหลายรูป หลายคนกลับไป แต่ไม่มีใครผ่านเข้าป่าด้านทิศเหนือนั้นอีกเลย แม่อ้อย นี่ข้าวเหนียวกับปลาย่างนะ เอาไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ เสียงเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งยื่นห่อข้าวให้ เออ ดีแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่เช้าเราจะไปดักรอพระตรงทางสำแพร่ง แม่อ้อยรับมาด้วยรอยยิ้มบางๆ เช้าตรู่วันถัดมา แม่อ้อยจูงเด็กหญิงไปที่ทางแยกหน้าหมู่บ้าน ไม่นานนัก เงาร่างพระธุดงค์หนุ่มก็ปรากฏ จีวรของท่านสะบัดเบาๆตามแรงลม พระก้าวเท้าอย่างสงบสำรวม ตาลึกสงบนิ่ง ราวกับมองทะลุใจคน นิมนต์เจ้าค่ะ แม่อ้อยกล่าว พร้อมกับยกบาตรใส่อาหารขณะที่เด็กหญิงนั่งพับเพียบบริกรรมเบาๆ พระภิกษุรับบาตรอย่างเงียบๆ แล้วให้ศีลให้พรด้วยเสียงชัดเจนกังวาน แม้กล่าวเพียงไม่กี่คำ แต่กลับสะกดใจ พระคุณเจ้าจะเข้าไปทางนั้นจริงๆ หรือเจ้าคะ แม่อ้อยเอ่ยถามหลังจากรับศีล พระรูปนั้นพยักหน้าเล็กน้อยโดยไม่ตอบคำ ก่อนจะก้าวเดินไปทางป่าลึกด้านเหนือ เด็กหญิงหันมามองหน้าแม่อ้อย สีหน้าฉายแววกังวล แม่ พระองค์นี้จะเป็นอะไรไหม ลูกเอ้ย แต่ท่านมีบุญมากก็คงรอด แต่ถ้าไม่ แม่อ้อยหยุดพูดกลางประโยค มองลับหลังท่านไปด้วยแววตาสงบปนเศร้า ในป่าลึก เสียงนก เสียงลม เสียงกิ่งไม้ลั่นเปรี้ยดังเป็นระยะ สลับกับความเงียบที่ชวนให้ขนลุก กลิ่นอับชื้นของใบไม้ผุพังลอยมาตามลม มีกลิ่นบางอย่างแปลกแทรกเจือจาง มันคือกลิ่นเนื้อสด พระภิกษุหนุ่มหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กำหนดจิตอย่างแน่วแน่ พร้อมสวดบทคาถากันภัยรอบด้าน มือของท่านลูบพุ่มไม้ข้างทางเบาๆ ก่อนจะหยิบใบไม้มาวางตรงหน้าแล้วเจริญภาวนา พลังจิตที่แผ่ออกมานั้นแกร่งกล้า ราวกับแสงสว่างกลางป่าทึบที่มืดมิดมานาน ไม่กี่อึดใจถัดมา เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังใกล้เข้ามา พร้อมเงาของร่างหนึ่งใต้ผ้าเก่าๆที่ปิดคลุมร่าง หลวงพ่อ มาคนเดียวหรือ เสียงแหบพร่าของพระชราที่เดินมาจากข้างดงไม้ อาตมามาตามบุญตามวาสนา ไม่ได้มาด้วยความหลงไหล พระภิกษุหนุ่มตอบเสียงเรียบ พระชราสะดุ้งเล็กน้อย ลอบจ้องดูสายตาของพระหนุ่มก่อนจะพูดขึ้นอีก หลวงพ่อไม่รู้หรือว่าป่าแถบนี้เจ้าถิ่นเขาหวงมาก สัตว์เดรัจฉานย่อมหวงถิ่นของมัน แต่ความกลัวไม่ใช่หนทางของผู้แสวงธรรม พระหนุ่มกล่าวพร้อมยิ้มบางๆ ดวงตาเปี่ยมเมตตา แต่กลับทำให้พระชรานั้นถอยห่างไปทีละก้าว เมื่อเห็นว่าไม่สามารถทำให้พระหนุ่มไขว้เขวได้ ร่างนั้นก็หันหลังเดินลับเข้าไปในดงไม้ เสียงฝีเท้าหายไป ทิ้งความเงียบงันอึดอัดไว้ในอากาศ พระภิกษุหนุ่มหลับตานั่งสมาธิอีกครั้ง ลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นจังหวะอย่างมั่นคง แม้ความมืดจะโรยตัวเข้ามาเรื่อยๆ แต่ในใจของท่านกลับไม่มีความกลัวใดๆ ฟ้าคืนนี้ไม่มีดาว มีเพียงเสียงแมลงกรีดร้องกับสายลมเย็นเฉียบ ใกล้เวลาเที่ยงคืน เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน หนักแน่น และเร็วขึ้น พระภิกษุหนุ่มลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เงาร่างเดิมกลับมาอีกครั้ง พร้อมเสียงพูด คืนนี้ฟ้ามืดนัก นะหลวงพ่อ สนทนาธรรมเป็นเพื่อนกันอีกสักคืนเถิด พระหนุ่มมองเงานั้นอย่างนิ่งๆ แล้วเอ่ยว่า อาตมามาเพื่อสละ ไม่ใช่เพื่อหลงไหล เพียงคำตอบนั้น เงาร่างที่อยู่ห่างออกไปก็ชะงัก แล้วเผยเขี้ยวคมในเงามืด ถ้าอย่างนั้นก็สละชีวิตเสียเถิด เสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงเสือโคร่งทันที ร่างในจีวรแปลงสภาพเป็นเสือสมิง ลายพาดกลอนเต็มแผ่นหลัง ตะปบกระโจนเข้าใส่ทันควัน แต่เงาที่เสือกระโจนใส่นั้นกลับทะลุผ่านไป เหลือเพียงหมอกบางๆที่ลอยตัวอยู่ตรงนั้น เสือสมิงถลาลมด้านกลางพุ่มไม้ แล้วคำรามลั่น มายา มายา มันหลอกข้า พระหนุ่มเดินกลับเข้าร่างเดิมของตนเองที่นั่งอยู่ภายในกรด ใบหน้าเรียบนิ่ง ลมหายใจยังสงบ ขณะที่เสือสมิงวิ่งวนรอบกรดแต่ไม่กล้าบุกเข้ามาอีก เสียงฝีเท้าหนักของเสือสมิงเดินวนรอบกรดอยู่ไม่ห่าง ดวงตาสีแดงวาววับสะท้อนแสงจันทร์ เจ้าจะเอายังไง จะนั่งนิ่งอยู่ในนั้นไปทั้งคืนเลยหรือ มันคำรามเหมือนพยายามยั่วให้พระภิกษุหนุ่มหลงกล แต่พระรูปนั้นยังคงนั่งนิ่งไม่หวั่นไหว มือประสานเป็นมุทราแห่งสมาธิ ปากบริกรรมคาถาเบาๆแทบไม่ได้ยิน สายลมในป่าพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเสียงใบไม้แห้งปลิวว่อน เสือสมิงคำรามอีกครั้ง ร่างกระโจนขึ้นฟ้าหวังพุ่งเข้ากลดจากด้านบน ทันใดนั้น ควายธนูร่างใหญ่สีดำขลับพุ่งพรวดออกมาจากเงามืดของกลด เสียงพื้นดินสะเทือนดังก้อง ควันสีขาวลอยขึ้นจากกีบเท้าทั้งสี่ของมัน เสือสมิงร้องลั่น พยายามหันหลบแต่ไม่ทัน ควายธนูหันขาวหมายแทงเต็มแรง ปัง เสียงกระแทกหนักหน่วงเหมือนภูเขาถล่ม ร่างของเสือสมิงกระเด็นกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ จนเปลือกไม้หลุดร่อน อาก อาก มันคำรามด้วยความเจ็บปวด เลือดแดงไหลจากปากและอก ฟองฟูมเต็มมุมปาก บาปกรรมของเจ้าตามทันแล้ว ถึงคราวชดใช้ พระหนุ่มเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำ ควายธนูไม่รอช้า พุ่งเข้าซ้ำอีกครั้ง เขาของมันเสียบเข้าท้องด้านข้างของเสือสมิงจนล้มกลิ้งลงไปดิ้น เสือสมิงเปล่งเสียงคำรามกึกก้องครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัด ควายธนูยืนสงบ จมูกพ่นไอเป็นควันขาว ลมหายใจหนักหน่วง มันเหลือบตามองพระหนุ่มที่ค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมสวดคาถาแผ่เมตตายังร่างเสือสมิงที่แน่นิ่ง ควายธนูเดินกลับเข้ากลด ร่างค่อยๆกลืนหายเป็นกลุ่มควันสีขาวจางหายไป ป่ากลับคืนสู่ความสงบ เสียงจักจั่นเริ่มกลับมาอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า แสงแดดส่องทะลุยอดไม้ ใบไม้สีทองสั่นไหวไปตามแรงลมอ่อนๆ พระภิกษุหนุ่มลุกขึ้นจากกลด เก็บอัฐบริขารเรียบร้อยแล้วค่อยๆเดินทางต่อออกจากป่า ระหว่างทางท่านพบซากของเสือสมิงนอนตายกลางทาง ซี่โครงฝั่งหนึ่งยุบหัก ดวงตาเบิกโพลง พระหยุดยืนแล้วสวดแผ่เมตตาอีกครั้ง ก่อนเดินจากมาโดยไม่หันกลับไปมองอีก แม่อ้อยที่อยู่หมู่บ้านนอกป่า ยังคงตื่นแต่เช้าเตรียมบาตรทุกวัน เด็กหญิงที่เคยไปด้วยก็โตขึ้นเล็กน้อย และยังคงจำพระหนุ่มรูปนั้นได้เสมอ แม่ วันนี้พระรูปนั้นจะกลับมาไหม เด็กหญิงถามขึ้นทุกครั้งที่เห็นฟ้าสาง ลูกเอ้ย ถ้าท่านมีบุญ ท่านจะกลับมาเอง แม่ออยตอบเช่นเดิมเสมอ และแล้ว เช้าตรู่วันหนึ่ง ขณะสายลมเย็นพัดผ่านต้นกล้วย เงาร่างของพระธุดงค์หนุ่มปรากฏที่ชายป่าอีกครั้ง จีวรปลิวเบาๆด้วยแรงลม พระก้าวเท้าอย่างสงบ สำรวมยิ่งกว่าเดิม ใบหน้าเปล่งปลั่ง ดวงตาสงบ แม่อ้อยยกมือขึ้นไหว้ พนมมือทั้งน้ำตา หลวงพ่อท่านกลับมาจริงๆแล้ว พระหนุ่มยิ้มบางๆแล้วรับบาตรอย่างเงียบๆ ก่อนให้พรเสียงชัดกังวาน ขอให้ทุกท่านมีแต่สติและปัญญา พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง สิ้นคำทุกคนต่างพนมมือแนบอก น้ำตาเอ่อออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครเอ่ยถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่า ไม่มีใครกล้าถามท่านว่า เจออะไรมาบ้าง เพราะเพียงได้เห็นรอยยิ้มและแววตาของพระหนุ่ม ก็พอรู้แล้วว่า ท่านรอดมาได้อย่างไร พระภิกษุหนุ่มเดินธุดงค์จากไปอย่างเงียบๆ ขณะสายลมเช้าวันนั้นพัดผ่าน เสียงระฆังไกลๆจากวัดเล็กๆดังแว่วมา กลับกล่อนความสงบลงสู่ใจชาวบ้านอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่า ในป่าแห่งนั้น เสือสมิงตนสุดท้ายได้สิ้นฤทธิ์ไปแล้ว เหลือไว้เพียงโครงกระดูกใต้เงาไม้ใหญ่ ที่มีรอยเขาควายธนูฝังลึกอยู่บนซี่โครง และเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเล่าขานต่อในหมู่บ้านเงียบๆแห่งหนึ่ง เป็นนิทานก่อนนอนของแม่อ้อย ที่เล่าให้หลานฟังเสมอว่า
อย่าดูแคลนสิ่งลี้ลับในป่า และจงอย่าลืมว่า ธรรมะย่อมชนะเสมอ เด็กน้อยพยักหน้าเบาๆ ก่อนหลับตาลง เหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดเจื้อยแจ้ว ลอยคลอสายลมยามค่ำคืน
ไว้พบกันใหม่